อย่างผมว่าผมทำตั้งแต่ ติวอเตอร์ ทำร้านอาหารฝรั่งเศสจะเรียกมาเยอะ มีชื่อนามสกุลเบอร์โทรข้อมูลทั้งหมด
ครับ
ยกเลิกไม่ได้ต้องยกเลิก4 ชั่วโมง
อ่าฮะ
ใช้300ที่นั่งนี่เราลดไป 50%
50%
ใช่ครับลูกค้าก็เข้ามานะครับน้องครับ นะครับลูกค้าก็จะหมายเลขโต๊ะให้
ครับ
นะครับก็ลูกค้าก็รอเวลา
อ่า
ตอนนี้การรอเวลาเนี่ยลูกค้าก็จะนั่งเป็นแถว
ก็ social distancing เต็มที่เต็มรูปแบบ
ใช่ครับ นั่งเสร็จอธิบายว่าการใช้บริการที่ปลอดภัยนะครับเราไม่สามารถห้ามผู้ติดเชื้อเข้าใช้บริการได้แต่ทุกคนก็สามารถป้องกันได้
ครับ
แล้วก็จะต้องถู ก่อนแล้วก็หลังที่หลังใช่ไหมครับนี่คือการกินที่โอกาสที่เผยแพร่เชื้อไม่มีนั่นคือป้ายของลูกค้าด้วยอะไรด้วยเนี่ยครับ
หมดเรียบร้อย
นะคะ
ใช่ครับ
ใช้วิธีกั้นแบบนี้
จริงท่านเราไม่บอกว่าร้านใหญ่ก็จะโอเค ก็จะติดสติ๊กเกอร์ที่สองนะครับ
ยากนะคะ ยากนะคะ
นะครับจะล้างมือ เราไปตั้งด้วย
ยากนะคะ
อ่าฮะ
ก่อนเปิดให้บริการลูกค้าลูกค้าต้องทำอะไรบ้าง ทุกคนต้องประเมินผลไทย ซอฟโควิด
เชฟไทย
ไทยเชฟไทยเนี่ยเพื่อจะส่งมาทุกวันว่าพนักงานอาการไปเจอใครบ้างขึ้นรถเมล์สายอะไร
ครับ
เดินทางด้วยอะไรนะครับไปจุดไหนบ้างขณะที่เจอถอดหน้ากากไหม เชิญเลยครับพี่นำเลยครับ นะครับ เราทำมาปีครึ่ง <laughs> นี่ครับ แต่อย่าลืมนะครับไปจับแก้วลูกค้า
แก้ว
นั่นแหละครับเราไม่ได้ล้างมืออันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายครับวางเลยครับ
ค่ะ
แล้วน้องนะครับก็จะไม่สัมผัสแก้วจะหยิบที่ถูตรงนี้
อ๋อก็คือว่าเรามีที่ไม่ให้สัมผัสแก้วเลย
ใช่ครับถ้าเราไปทานเนี่ยหยิบเด็กเสิร์ฟที่โต๊ะแต่มือเราไป
ใช่ตรงนี้สำคัญพี่
มือไป
ไปจับแก้ว
จับแก้วคนสิ่งสำคัญ ครับ
สำคัญนะพี่นะ
สำคัญ
เพราะว่าถ้าเรา
เดี๋ยวด้านหนึ่ง
โอ้มีที่รองแก้วอย่างเงี้ย
เย็นนี่ นี่นะครับแล้วก็ปากของที่น้ำแข็งเนี่ยจะไม่โดนแก้วลูกค้า
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากนะครับ
ละเอียดอ่อนค่ะ
คือความละเอียด ลูกค้าก็จะล้างมือก่อนนะครับท่านลูกค้าท่านล้างมือ
อ๋อวางแก้วตรงนี้
ครับแล้วก็เลือกเมนูด้านนี้ครับ
สมมุติว่าผมเอา ชามะนาว
ธรรมดา ครับ พนักงานก็จะทำต่อไปคือทำแบบนี้ทุกครั้งนะไทยคอปเปอร์นะครับทำ
อ๋อเยี่ยมเลย
คือทำอย่างนี้ทุกครั้งได้เกิดจากทุกคนเข้าใจทุกคนป้องกัน เมื่อพนักงานปลอดภัยลูกค้าปลอดภัยนะครับหอยก็สดๆจากสุราษฎร์ธานีนะครับ ทุกจุดมา ครับ จริงนะครับแล้วทุกจุดก็จะมีป้ายสวมหน้ากากเว้นระยะล้างมือ เพราะว่าอะไรโอกาสที่คนเดินอาจจะไปสัมผัสนู่นนี่นั่นนะครับอันนี้ก็เหมือนกันก็รอบละ2 ชั่วโมงครับ
อ๋อรอบละสอง
รอบละ2 ชั่วโมง นี่ครับ
ครับก็ วันนี้นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็ได้มอบหมายให้ผมนะครับ มาลงพื้นที่นะครับเพื่อให้กำลังใจนะครับผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารต่างๆหรือห้างสรรพสินค้านะครับที่ ได้เปิดในวันแรกนะครับซึ่งผมก็มาพร้อมกับ ท่านนายกสมาคม ภัตตาคารไทยนะครับซึ่ง ผมก็ได้มาลงมาดูที่ร้านคอปเปอร์นะครับซึ่ง ดูแล้วเนี่ยการบริหารจัดการเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากนะครับทุกอย่างเป็นระบบหมดและก็ตาม มาตรการของรัฐนะครับก็คือฟรีโควิดนะครับและก็ผมเชื่อว่าร้านทุกร้านนะครับถ้าทำแบบนี้ได้นะครับจะสามารถที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการได้เยอะนะครับและก็รัฐบาลเองท่านนายกรัฐมนตรีเองก็มีความห่วงใยนะครับและก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการทุกคนนะครับในการที่จะต้องใช้ชีวิตอย่างสมดุลนะครับกับโควิดนะครับเนื่องจากว่าผมเชื่อว่า โควิดเนี่ยสถานการณ์เริ่มดีขึ้นนะครับตัวเลขก็ ผู้หายป่วยเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ลดน้อยลงนะครับแล้วก็เดือนหน้าเนี่ยวัคซีนก็เข้ามาเต็มรูปแบบนะครับประมาณสัก 13.5 ล้านโดสนะครับแล้วก็เดือนต่อๆไปก็ประมาณ 23 ล้านโดสนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าตรงนี้สถานการณ์จะคลี่คลายขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อมีการฉีดวัคซีนเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยภายในปีนี้ก็คิดว่าจะเป็นไปตามเป้าที่ท่านนายกได้มอบหมายไว้นะครับก็คือ 50 ล้านคนนะครับ 70% ของจำนวนประชากรครับ
ร้านนี้เองเขามีมาตรการทำยังไงบ้างคะที่อยากให้เป็นเหมือนร้านต้นแบบว่าร้านอื่นควรปฏิบัติ
คือผมดูในการปฏิบัตินะ เขาทำได้ดีมากนะครับแล้วก็ตามเป็นไปตามมาตรการมาตรฐานของสาธารณสุขเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาเนี่ยต้องมีการจองก่อนนะครับแล้วก็ พนักงานเองนะครับก็ ต้องฉีดวัคซีน2 เข็มหรือไม่ก็ใช้ ATK ตรวจสัปดาห์ละ1 ครั้งนะครับซึ่งและก็คนที่เข้ามาใช้บริการเองเนี่ยก็ต้องปฏิบัติเช่นเดียวกันนะครับแต่ต้องยืนยันอย่างนี้ว่ามาตรการเหล่านี้เป็นการขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการนะครับแต่ผมเชื่อว่าพี่น้องคนไทยทุกคนเนี่ยถ้ามาเห็นมาตรการที่ทางท่านนายกสมาคมและก็ทางร้านได้ดำเนินการไว้เนี่ยผมเชื่อว่าเราก็อยากมานั่งร้านอาหารแบบนี้และก็ถ้ามีการ ขยายและก็ต้องขอบคุณท่านนายกสมาคมนะครับ ที่ท่านบอกว่าจะมีการประสานงานกับกลุ่มต่างๆ เพื่อให้ใช้มาตรการอย่างเข้มข้นนะฮะซึ่งผมเชื่อว่าตรงนี้ จะทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะเศรษฐกิจของประเทศนะก็สามารถที่จะเดินหน้าไปต่อได้ในท่ามกลางวิกฤตของโควิด
จะขอความร่วมมือ